เอาละครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox นะครับในแบบที่มีชื่อว่า Muscle Legends นะครับ ก็จะมาบอกว่า Rebirth 3580 เนี่ยมันมีอะไรดียังไงนะ ก็อยากจะบอกว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ที่หายไปมาก็ไปฟาร์มมานี่แหละครับ ไปฟาร์ม Rebirth มานะครับ โดยการทำ bug เนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาเราต่อยหินหนึ่งทีมันก็บวกประมาณ40นะครับผม เดี๋ยวผมนะครับก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้เราก็สังเกตได้ว่ามันจะขึ้นทีละ40แล้วนะครับ ก็นี่นะครับเป็นข้อดีของ Rebirth 3580 นะครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ทำการทำบั๊กเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่ามันยกได้ทีละ 5,000 ใช่ไหมครับ แล้วเราก็บวกกับการที่เรา rebirth อีก rebirth มันก็บวกประมาณ 3,000 มั่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเค ก็อันนี้ถอดทุกอย่างออกหมดแล้วนะครับ อันนี้ดูหนึ่งทีก็ 2,700 นะครับ ถึงประมาณ 3,100 โอเคครับทุกคนหลังจากเสร็จแล้วเราก็เอาไปแจกคนกันดีกว่าครับ มาหาผู้โชคดีนะครับผม โอเค เจอตัวแล้ว เดี๋ยวก็เอาแจกเขาเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนเรากดส่งไปนะครับ โอเคเขาได้แล้ว แล้วก็มารอดูกันนะครับ ว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไง แล้วก็บอกไปนะครับว่าเป็นสัตว์บักโอเคครับผม ตอนนี้เขาก็บอกมาแล้วนะครับว่าขอบคุณมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปใหม่